หก ตัวละคร Squid Game ที่มั่นหน้าจนน่าหมั่นไส้ อยากกำจัดออกไปให้รู้แล้วรู้รอด หนึ่ง จางด็อกซู นักเลงกวนโอ้ยโนหนึ่งที่ชอบอวดเบ่งแบบสุดๆ แถมยังจ้องจะงาบสาวๆในเกมที่แจ่มๆ แต่สุดท้ายก็โดนป้ามินยอขโมยฟินไป สอง ฮันมีนยอ มนุษย์ป้าที่มั่นหน้า ชอบบอกคนอื่นๆว่าตัวเองคือสาวงามของเกาหลี สาม ธานอส สุดยอดแรปเปอร์ที่เห็นแก่ตัว ชอบใช้จุดอ่อนของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด สี่ นัมกยู ตัวละครกีกี้ของธานอสที่เคยทำงานในไนท์คลับมาก่อน นอกจากจะคอยเป็นที่รองมือรองตีนธานอสแล้ว มันก็ไม่เก่งอะไรอีกเลย ห้า ซอนโย อดีตแม่หมอเชื่อมจิต มนุษย์ป้าอีกหนึ่งคนที่วันๆคอยแต่จะสาปแช่งให้ผู้เล่นเกมคนอื่นต้องจิตตก จนคนดูอยากจะเข้าไปตบสักป้าบสองป้าบ หก อิมจองแด มนุษย์ลุงตัวจี๊ดที่ติดหนี้สูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านวอน ด้วยความเป็นคนขี้โวยวาย บวกกับอยากได้เงินก้อนโต จึงพยายามปั่นคนให้โลภตาม แถมยังโบยนั่นโบยนี่ให้ฝั่งพระเอกอยู่เรื่อยๆ ซึ่งไอ้นี่ก็ดันดวงดีตายยากด้วยนะ